นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Investment Minute นาทีลงทุนครับ วันนี้เจอกันจันทร์ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้อยู่กับเราสองคน ผมตู่สุทธิวัฒน์พร้อมด้วยคุณนุ้ยสุตาครับ
กลับมาจากหยุดช่วงตรุษจีนกันแต่ว่าถ้าดูตลาดเอเชียหลายแห่งยังปิดทำการอยู่โดยเฉพาะจีนปิดยาวถึงสิบหกเลยนะคะ
ครับ ใช่ บรรยากาศก็เลยดูซึมซึม ไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวในฝั่งของเอเชียนะฮะ
อืม
แต่ฝั่งของอเมริกาฝั่งของยุโรปสถานการณ์เป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ชวนคุยกันนะครับ แต่พอพูดถึงตรุษจีนแน่นอนไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้ ราคาทองที่เมื่อวันศุกร์เนี่ยนิวไฮนะนะฮะเดี๋ยวมาติดตามกันอ่าระหว่างวันที่ไปแตะนิวไฮเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมาติดตามกันเดี๋ยวชวนคุยกับทางฝั่งของแวดวงทองคำกันด้วยเนี่ยนะครับว่าแนวโน้มทิศทางตลาดทองคำจะเป็นยังไง
ค่ะระหว่างวันอืม ค่ะ
วันนี้เช่นเคยครับชวนคุณผู้ชม Facebook Live เข้ามาคุยกันกับนาทีลงทุนนะครับเราแชร์ผ่านเซ็ตโซเชียลมีเดียถ้าใครอยากติดตามบทวิเคราะห์บริษัทจดทะเบียนต่างๆติดตามได้ผ่านทาง เซ็ตเทรด ดอท คอม รวมทั้ง Settrade Club ครับ
ส่วนสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อนะคะก็คือการเดินหน้าเรื่องของแก้ปัญหาหนี้นะคะที่ทางนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินค่ะก็จะร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งมหาดไทยกระทรวงการคลังแล้วก็ผบตรค่ะเตรียมจะแถลงความคืบหน้าการแก้ปัญหาหนี้ทั้งระบบเพื่อออกแนวทางมาตรการแก้หนี้แต่ละกลุ่มให้ครอบคลุมประชาชนทุกภาคส่วนทั้งกลุ่มลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กลุ่มที่มีรายได้ประจำกลุ่มผู้ที่มีภาระหนี้จำนวนมากและกลุ่มที่มีรายได้ไม่แน่นอนค่ะเช่นเกษตรกรลูกหนี้เช่าซื้อและลูกหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษารวมถึงกลุ่มหนี้เสียคงค้างกับแบงก์รัฐเป็นเวลานานด้วยค่ะหลังเครดิตบูโรค่ะเปิดเผยว่ามีหนี้ เอ็น พี แอล พุ่งขึ้นแตะที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านล้านบาทนะคะหนี้ครัวเรือนไทยณสิ้นปี หกหก มูลหนี้อยู่ที่ สิบสามจุดหก ถึง สิบสามจุดเจ็ด ล้านล้านบาทเป็นตัวเลขที่เติบโตร้อยละ สามจุดเจ็ด จากสมาชิก หนึ่งร้อยสี่สิบ สถาบันการเงินและตัวเลขหนี้มีปัญหาเรื่องของบ้านหนี้บ้านหนี้รถเนี่ยยังคงอาการหนักนะคะดังนั้นจึงเป็นปัญหาเร่งด่วนที่จะต้องหาแนวทางเพื่อช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขนั่นเองค่ะ ส่วนการช่วยเหลือนะคะนอกเหนือจากการแก้หนี้แล้วค่ะการเดินหน้าสร้างอาชีพนะคะเพิ่มเงินให้กับกลุ่มที่มีรายได้น้อยอย่างกลุ่มเกษตรกรเองนะคะทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณเกณิกาอุ่นจิตบอกว่าตอนนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีโครงการสร้างอาชีพสร้างรายได้เกษตรกรที่ได้รับการพักชำระหนี้ช่วงสามปี กลุ่มเป้าหมายอยู่ที่ เก้าแสน รายค่ะ เพื่อจะเพิ่มโอกาสนำเงินไปใช้ลงทุนปรับเปลี่ยนหรือว่าขยายการประกอบอาชีพ และฟื้นฟูศักยภาพตนเอง โดยปัจจุบันมีลูกค้าธกส.ประสงค์พักชำระหนี้ หนึ่งล้านเจ็ดแสน ราย แล้วก็แสดงความพร้อมนะคะที่จะเข้าร่วมโครงการฟื้นฟูศักยภาพลูกค้าพักชำระหนี้ที่ เก้าแสน คน หรือว่า เก้าแสน รายด้วยกันค่ะ ส่วนทางคุณหมอมิ้งนะคะ พรหมินทร์ เลิศสุริเดชค่ะ เลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้พูดคุยหารือกับผู้เชี่ยวชาญธนาคารโลกเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจของโลกที่ชะลอตัว ว่ารัฐบาลเนี่ยเน้นกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศด้วยการดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติให้เข้ามาลงทุนเพิ่มขึ้นนะคะ เราทำรถโชว์มาอย่างต่อเนื่องและยืนยันว่าไทยพร้อมแก้ไขกฎเกณฑ์อำนวยความสะดวกการลงทุนทั้งโครงสร้างพื้นฐาน พลังงานและทรัพยากรมนุษย์ เพื่อให้ต่างชาติมีความเชื่อมั่น แล้วก็มีเม็ดเงินกลับมาช่วยพลิกฟื้นขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย โดยจะออกนโยบายที่น่าเชื่อถือแล้วก็ปฏิบัติได้จริง เป็นการหารือกันนะคะ ที่มีโอกาสได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญที่เดินทางมาอย่างไทยของเราค่ะ ส่วนการช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการหางานตลาดแรงงานโดยเฉพาะในกลุ่มของแรงงานอาชีวะทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณชัยวัชรงค์ได้เปิดเผยนะคะว่ารัฐบาลมุ่งยกระดับระบบอาชีวะเพื่อเสริมทักษะขั้นสูงและเฉพาะทาง เพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขัน และให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานโลก เพื่อเพิ่มขีดความสามารถนะคะ เรียกว่ามีผลการวิจัยนะคะ เกี่ยวกับแรงงานอาชีวศึกษาไทยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระบุว่าแรงงานอาชีวะไทยเรามีฝีมือที่โดดเด่น ถ้าหากได้รับการฝึกฝนพัฒนาอย่างจริงจัง จะเป็นกำลังสำคัญ ผลักดันการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ โดยรัฐบาลจะเดินหน้าเสริมจุดแข็งให้แก่ระบบอาชีวศึกษาไทย ทั้งการ upskill แล้วก็ reskill ส่งเสริมการพัฒนาทักษะใหม่ ตามความต้องการของตลาดแรงงาน ทั้งหมดก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ ช่วงนี้เราพาไปย้อนดูความเคลื่อนไหวตลาดหุ้นรอบโลกกันนะคะ ติดตามใน Market Update ค่ะ
Market Update นะครับเช็คฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐกันเลยนะครับในส่วนของดาวโจนส์ปรับลดลงนิดหน่อยนะครับลงไป ห้าสิบสี่จุดหกสี่ จุด แต่ว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับที่บวกมาถึงแม้บวกเล็กๆ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ จุดเนี่ยถือว่าเป็นระดับที่ยืนเหนือระดับ ห้าพัน ได้เป็นครั้งแรกสำหรับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับส่วนฝั่ง NASDAQ เองระหว่างวันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา NASDAQ เองก็เคลื่อนไหวเหนือระดับ หนึ่งหมื่นหกพัน ได้นะฮะในส่วนของ NASDAQ บวกมาเมื่อวันศุกร์บวกมา หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดห้าศูนย์ จุดด้วยกันภาพรวมตลาดสหรัฐเองเนี่ยนะครับได้รับปัจจัยกระตุ้นโดยเฉพาะแรงหนุนจากหุ้นตัวใหญ่ Market Cap สูงนะครับแล้วก็หุ้นกลุ่มชิปรวมทั้งหุ้น NVIDIA ครับที่พุ่งขึ้น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่มีข่าวว่าเน้นการออกแบบชิปตามความต้องการของบริษัทด้านคลาวด์รวมถึงเรื่องของโปรเซสเซอร์ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูงเนี่ยนะครับเนื่องจากนักลงทุนมีความมั่นใจเกี่ยวกับเทคโนโลยี เอ ไอ หุ้น NVIDIA ก็เลยปรับตัวขึ้นขณะเดียวกันนะครับข่าวที่ว่า OpenAI กำลังเจรจากับบรรดานักลงทุนเพื่อที่จะระดมทุนสำหรับโครงการด้านเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตชิปสำหรับ เอ ไอ ก็ดันให้หุ้นกลุ่มเทคเนี่ยปรับตัวขึ้นกันทั่วหน้าในฝั่งของ NASDAQ ก็เลยบวกขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดห้าศูนย์ จุดนะครับในฝั่งของสหรัฐยังคงจับตาตัวเลข ซี พี ไอ เดือนมกราคมจะประกาศออกมาวันพรุ่งนี้เพื่อประเมินทิศทางว่าเฟดจะมีการลดดอกเบี้ยในช่วงเวลาไหนของปีนะครับส่วนฝั่งของยุโรปกันบ้างครับฝั่งของยุโรปก็มีแรงจากหุ้นตัวใหญ่ที่ฉุดตลาดนะฮะฝั่งของฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนนะครับปรับย่อลงไป ยี่สิบสองจุดเก้าศูนย์ จุด ดัคเยอรมนีลงไป สามสิบเจ็ดจุดสามสาม จุด ซี เอ ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสลงไป สิบแปดจุดหนึ่งหนึ่ง จุดด้วยกันถูกกดดันอย่างฝรั่งเศสหุ้น L'Oreal ครับปรับตัวดิ่งลงหลังจากรายงานผลประกอบการไตรมาสสี่ต่ำกว่าคาดขณะที่หุ้นกลุ่มแบงก์ก็ปรับตัวลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ หุ้น บี พี เอ็น พาบิรัส พาริบานะฮะก็ร่วงลงไป สองเปอร์เซ็นต์ หลังจาก ยู บี เอส มีการปรับลดคำแนะนำการลงทุนจากซื้อเป็นคงน้ำหนักการลงทุนนั่นเอง และก็ยังได้รับผลกระทบจากการปรับตัวขึ้นของบอนด์ยิลด์ด้วยนะครับ เช็คราคาน้ำมันตลาดโลกกันบ้างครับน้ำมันตลาดโลกปรับตัวขึ้นครับคุณผู้ชมในส่วนของ ดับเบิลยู ที ไอ บวกขึ้นมา หกสิบสอง เซนต์ส่วน Brent บวกขึ้นมา ห้าสิบหก เซนต์นะครับส่วนฝั่งดูไบตามมาครับคุณผู้ชมบวกมาเหรียญกับอีก หกสิบแปด เซนต์โดยภาพรวมสัปดาห์ที่ผ่านมา ดับเบิลยู ที ไอ และก็ Brent ปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงเลยนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ บวกมา หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วน Brent บวกมา หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแรงหนุนจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับปริมาณน้ำมันตะวันออกกลางแล้วก็ปัญหาด้านการผลิตทำให้ตลาดน้ำมันกลั่นมีความตึงตัวครับความกังวลเกี่ยวกับปริมาณน้ำมันจากตะวันออกกลางก็ช่วยหนุนราคาน้ำมันดิบปรับตัวขึ้นนะครับหลังจากที่นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลปฏิเสธข้อเสนอการหยุดยิงของฮามาสด้าน ไอ เอ็ม เอฟ ก็เตือนครับว่าการสู้รบในฉนวนกาซามีโอกาสที่จะบานปลายและยิ่งทำให้เศรษฐกิจเนี่ยได้รับผลกระทบหนักยิ่งขึ้นแต่ประเด็นของอิสราเอลกับฮามาสยังคงต้องจับตาต่อเพราะว่าถ้าเช็คน้ำมันตลาดโลกล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าสถานการณ์ต่างๆไปในทิศทางเชิงบวกนะฮะน้ำมันมีโอกาสปรับย่อลงช่วงนี้น้ำมันยังคงผันผวนติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับส่วนราคาทองคำกันบ้างครับฝั่งของโคเม็กซ์เองปรับลดลงไปเก้าเหรียญกับอีกยี่สิบเซนต์ด้วยกันนะครับโคเม็กซ์ลงไปเก้าเหรียญยี่สิบเซนต์ต่อออนซ์นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ลงไป ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกกดดันจาก bond yield ของสหรัฐที่ขยับปรับเพิ่มขึ้นนะครับยังคงจับตาตัวเลขเงินเฟ้อที่จะออกมาเร็วๆนี้นะครับเพื่อหาสัญญาณแนวโน้มการลดดอกเบี้ยของเฟดเอง ส่วนราคาทองในบ้านเราครับคุณผู้ชมก็ปรับย่อลงไปนะครับตามค่าเงินบาทที่ทรงตัวแล้วก็ทิศทางราคาของทองที่ปรับลงนะครับในส่วนของทองแท่งขายออกที่บาทละ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาททองรูปพรรณ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำปรับย่อลงไปห้าสิบบาทต่อบาททองคำนะครับส่วนค่าเงินบาทอย่างที่บอกไปทรงตัวไม่เปลี่ยนแปลงจากระดับวันก่อนหน้านะครับเปิดตลาดมาเช้านี้ สามสิบห้าบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐทางกรุงไทย Global Market เองระบุว่าตลาดนอกจากจับตาเรื่องของเงินเฟ้อนะครับแล้วก็ยอดค้าปลีกของสหรัฐแล้วก็อังกฤษยังคงต้องจับตาถ้อยแถลงของเฟดด้วยนะฮะมองกรอบการเคลื่อนไหวเงินบาทสัปดาห์นี้นะครับอยู่ที่ สามสิบสี่บาทสี่สิบห้า สตางค์ถึง สามสิบหกบาทสิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับ ส่วนเอเชียเช้าวันนี้ครับคุณผู้ชมโดยรวมๆแล้วเอเชียเช้าวันนี้นะครับค่อนข้างซบเซานะครับเพราะว่ายังคงปิดหยุดยาวตรุษจีนอยู่นะครับหลายแห่งปิดทำการอย่างญี่ปุ่นเองก็ปิดในโอกาสวันชาตินะครับตลาดหุ้นไม่ว่าจะเป็นจีนฮ่องกงเกาหลีใต้มาเลเซียสิงคโปร์ไต้หวันแล้วก็เวียดนามปิดทำการเนื่องจากเทศกาลตรุษจีนนะครับแต่ว่ายังคงรอดูผลกระทบหลังจากที่มีข่าวว่านักลงทุนจีนรวมทั้งบรรดาเจ้าหนี้นะครับกำลังติดป้ายขายอสังหาริมทรัพย์ที่มีการถือครองอยู่ทั่วโลกนะฮะเพื่อที่จะระดมเงินสดมาท่ามกลางวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ในจีนจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับทีนี้ปัจจัยบวกปัจจัยลบที่เราให้น้ำหนักกันวันนี้กันบ้างครับฝั่งของปัจจัยบวกครับที่เราให้น้ำหนักกับบ้านเราดาวโจนส์ที่บวกได้น้ำมันที่บวกทองคำที่ปรับลงแล้วก็การแก้หนี้ทั้งระบบที่นายกรัฐมนตรีจะมีการแถลงอีกในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ปัจจัยลบครับ IMF ที่เตือนสงครามในฉนวนกาซาบานปลายจะยิ่งกระทบเศรษฐกิจแล้วก็มูลค่าการซื้อขายที่เบาบางเพราะว่าหยุดยาวหลายแห่งในช่วงเทศกาลตรุษจีนและอย่างฝั่งญี่ปุ่นเองก็ปิดวันชาติญี่ปุ่นด้วยเนี่ยนะฮะ ทีนี้คุณผู้ชมดูตลาดหุ้นไทยเมื่อวันศุกร์วันทำการที่ผ่านมากันหน่อยนะครับตลาดหุ้นไทยปรับย่อลงไป ศูนย์จุดสองสาม จุดด้วยกันตรุษจีนไม่ได้ดันให้ตลาดหุ้นไปในโทนเขียวนะฮะแต่พลิกมาในโทนแดงแต่ก็เป็นแดงอ่อนๆนะครับมูลค่าการซื้อขายค่อนข้างเบาบางครับ สองหมื่นเก้าพัน กว่าล้านนะฮะขณะที่ดูรายกลุ่มกันบ้างจะเห็นได้ว่าต่างชาติขายสุทธิออกมา แปดร้อย กว่าล้านด้วยกันนะครับเป็นนักลงทุนในประเทศที่เข้าซื้อสุทธิไป หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านแล้วก็เป็นกองทุนที่ขายสุทธิออกมานะครับส่วนโปรแกรมเทรดกันบ้างครับโปรแกรมเทรดก็ขายสุทธิไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าล้านนะฮะขณะที่ห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับนำมาด้วย เค-Bank แต่เป็นการปรับย่อลงไป หนึ่ง บาทต่อหุ้นนะครับ บี ดี เอ็ม เอส ย่อลงไป ยี่สิบห้า สตางค์ มิ้นท์ย่อลงไป ห้าสิบ สตางค์ บี บี แอล ย่อลงไป หนึ่ง บาท แล้วก็ เอ โอ ที นะฮะมีการปรับบวกนะ เอ โอ ที บวกมา ยี่สิบห้า สตางค์ด้วยกันนะฮะสำหรับ เอ โอ ที หุ้นไปอยู่ที่ หกสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์นี่คือภาพรวมของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นช่วงเวลาตรุษจีนที่เราเห็นจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยเยอะนะคะ มีตัวเลขออกมานะคะว่าทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ เปิดเผยตัวเลขนักท่องเที่ยวยอดสะสมของปีนี้เนี่ยเกือบแตะ สี่ ล้านคนแล้ว เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนมากที่สุดตามมาด้วยมาเลเซียแล้วก็เกาหลีใต้ด้วยนะคะ โดยคาดว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนจะมีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามาประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คน สร้างรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ สามร้อยห หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนอกจากจะมาเที่ยวตามปกติแล้วนะคะ ในบ้านเราก็ยังมีการแสดงมีคอนเสิร์ตค่ะ ที่มีงานต่อเนื่องเลยนะคะ อย่างช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ มีคอนเสิร์ตเอ็ด เชอรันนะคะ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานก็คือคนไปรอชมกันเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งการมาเล่นคอนเสิร์ตของเอ็ดครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นการเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์และการท่องเที่ยวด้วย เพราะดูเสื้อที่เขาใส่สิคะ ใส่เสื้อทีมชาติไทยค่ะ ขึ้นแสดงคอนเสิร์ตนะคะ มีอักษรแบงคอกอยู่ด้วยนะคะ ก็คือเหมือนกับใส่มีเปลี่ยนเสื้อด้วยใช่ไหมคะ นี่เป็นตัวหนึ่งนะ เป็นเสื้อของทีมชาติไทย
ครับ
ที่ผลิตโดยบมจ.วอริกนะคะ ระหว่างแสดงก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ดีเลยล่ะค่ะ นอกจากแสดงคอนเสิร์ตแล้วนะคะ ยังไปทานผัดไทยประตูผีด้วยค่ะ และไปทานร้านเจ๊ไฝ นี่ค่ะ ตอนไปที่ร้านเจ๊ไฝนะ ไปชิมไข่เจียวปูฝีมือเจ๊ไฝก็มีคุยกันมีถ่ายรูปกันด้วยค่ะ คนที่ไปทานแล้วก็เนี่ยเก็บภาพไปได้ด้วยนะ นี่ ซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทยอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ นอกจากนี้ไม่พอค่ะ ยังมีไปสักยันต์แปดทิศด้วยกับอาจารย์เหน่ง นี่ไปถึงสำนักเลยนะคะยันต์แปดทิศก็จะมีพุทธคุณปกป้องคุ้มครองชนะอุปสรรค
ครับ
เขาก็เลือกสักที่ตรงบริเวณขา
อา
นะต้นขาด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ ก็มีการเลือกลายกันนะ แล้วก็บอกด้วยว่าสักไปเนี่ย ถือว่าก็จะทำให้คนทั่วโลกเขาได้เห็นด้วย เพราะว่าเป็นศิลปินระดับโลกเลยนะคะ
ครับ
ส่วนทางด้านของความเคลื่อนไหวนะคะ คุณผู้ชมไปดูเรื่องของพลังงานกันหน่อยนะคะ ทางคุณประเสริฐสินสุขประเสริฐค่ะ ปลัดกระทรวงพลังงานค่ะ บอกว่าในวันพรุ่งนี้จะเสนอรายชื่อบอร์ดกฟผ.นะคะ เข้าสู่ที่ประชุมครม.ค่ะซึ่งที่ล่าช้ามากว่า สี่ เดือนนะคะ ก็เนื่องจากสคร.มีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายการสรรหาบอร์ด ส่วนการปรับโครงสร้างราคาก๊าซธรรมชาติ เตรียมจ้างที่ปรึกษามาดำเนินการศึกษาแบบรอบด้าน ให้เป็นธรรมต่อทุกฝ่าย ซึ่งผลกระทบต่อปตท.ในช่วง สี่ เดือนแรกของปีนี้ อาจจะลดลงจากคาดการเดิม หกพันห้าร้อย ล้านบาท เนื่องจากราคา แอล เอ็น จี ลดลงจากประมาณการเดิม สิบสาม เหรียญ เหลือที่ เก้าจุดห้า เหรียญต่อล้าน บี ที ยู นั่นเองค่ะ ดูกันต่อกับการให้ความช่วยเหลือในกลุ่มของ เอส เอ็ม อี กันหน่อยนะคะ มีการเร่งยกระดับการทำงานค่ะ สู่ยุคดิจิทัลแบงก์โดยสมบูรณ์นะคะ นี่เป็นทาง เอส เอ็ม อี ดี Bank ค่ะ โดยมีการพูดคุยกันนะคะ ว่าปี หกหก ที่ผ่านมาเนี่ยสามารถสร้างสถิติใหม่หลายด้าน นับตั้งแต่ก่อตั้งธนาคารมา ยี่สิบสอง ปี มีการช่วย เอส เอ็ม อี ให้เข้าถึงแหล่งทุนได้กว่า เจ็ดหมื่น กับอีก หกร้อย ล้านบาท บริหาร เอ็น พี แอล เหลือต่ำสุดที่ แปดพันหกร้อยเก้าสิบ ล้านบาท หรือคิดเป็น แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และอีกหนึ่งความคืบหน้ากรณีหุ้น Stark ที่ติดตามกันนะคะ ทางกลุ่มรวมพลังหุ้นกู้ Stark ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผู้เสียหายค่ะ ก็คาดหวังว่าอดีตผู้บริหาร Stark นะคะ อย่างนายวรรณรัตน์ตั้งคารวคุณจะเจรจาชดใช้เยียวยาผู้เสียหายตามที่เคยประกาศไว้ ส่วน ดี เอส ไอ ค่ะ เตรียมคุมตัวนายธนรัตน์ นายวรรณรัตน์เนี่ยนะคะ ตามหนังสือขอส่งตัวของอัยการคดีพิเศษแล้ว เตรียมยื่นฟ้องในวันนี้ โดยเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เข้าคุมตัวนายวรรณรัตน์ตอนที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
นะฮะไปไปติดตามเอาตัวมานะครับมา
ความเคลื่อนไหวตลาดวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับโดยเฉพาะ Fund Flow ที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีไหลเข้ามาแต่ดูชะลอลงนะ
อืม
ช่วงตรุษจีนนะฮะภาพจะเป็นยังไงต่อวันนี้คุยกับทางคุณพิชัยเลิศสุพงศ์กิจครับกรรมการผู้จัดการสายธุรกิจหลักทรัพย์บล. อินโนเวสท์ เอ็กซ์ นะฮะสวัสดีครับคุณพิชัยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุทธิวัฒน์และคุณสุตาครับ
ค่ะ
ครับแนวโน้มตลาดหุ้นไทยวันนี้ประเมินยังไงบ้างครับโดยเฉพาะที่ทาง Fund Flow ครับ
มีแนวโน้มแกว่งตัวออกด้านข้างในกรอบจำกัดนะครับ
ครับ
หลายๆตลาดในภูมิภาคเนี่ยยังคงปิดเนื่องในเทศกาลตรุษจีนนะครับเพราะฉะนั้นวอลุ่มที่ส่งผ่านตลาดสำคัญสำคัญเข้ามาในบ้านเราเนี่ยก็คงจะเหือดแห้งตามไปด้วยนะครับประกอบกับบ้านเราเนี่ยยังคงขาดปัจจัยกระตุ้นตลาดใหม่ๆนะครับนักลงทุนเนี่ยก็ยังรอดู ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐนะครับ เป็นตัวเลขของเดือนมกราคมที่จะประกาศในวันอังคารนะครับแม้ว่าตัวเลขของเดือนธันวาคมเนี่ยจะมีการทบทวนปรับลดลงจากที่เคยมองว่าจะขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็นเหลือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าเนี่ยแต่โอกาสที่จะมีการปรับลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนพฤษภาคมเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองก็ยังก้ำกึ่งอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่ก็ยังอยากรอดูว่าตัวเลขที่จะทยอยออกมาในหลายเดือนข้างหน้าเนี่ยจะทำให้มุมมองต่อเรื่องการปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยปรับได้เร็วปรับได้มากขนาดไหนครับส่วนนอกจากนั้นเนี่ยตัวผลประกอบการ
ครับ
ที่จะทยอยออกมามากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซตโทนของตลาดนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยส่วนใหญ่ออกมาแย่กว่าที่ตลาดประเมินไว้นะตลาดก็ยังอยากรอฟังแนวโน้มในระยะถัดไปด้วยว่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นไหมในปีหกเจ็ดครับ
อืม
ค่ะ ปัจจัยสัปดาห์นี้นอกเหนือจากตัวเลขทางฝั่งของสหรัฐตัวเลขเงินเฟ้อแล้วเนี่ยนะคะ เราให้น้ำหนักไปที่ปัจจัยไหนบ้าง แล้วก็อยากให้แนะนำสำหรับนักลงทุนสัปดาห์นี้ก็หน่อยว่าเลือกหุ้นยังไงดีบ้างคะ
ครับเนื่องจากตอนช่วงนี้เนี่ยตัวหลักๆเลยคือเรื่องมุมมองต่อดอกเบี้ยกับตัวผลประกอบการที่จะทยอยออกมามากขึ้นเรื่อยๆส่วนเรื่อง Digital Wallet เนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง
ค่ะ
ที่ตลาดเนี่ยก็รอมาพักใหญ่ๆนะครับก็ยังรอความชัดเจนของเรื่องนี้อยู่แต่ความคาดหวังเนี่ยได้ปรับลดลงไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นในมุมมองที่มองว่าตลาดเนี่ยยังคงแกว่งออกข้างนะฮะในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเลือกเป็นเป็นจังหวะที่รอซื้อตอนช่วงย่อตัวนะฮะโดยเฉพาะ
ครับ
ค่ะ
ยิ่งตอนที่ตลาดยังติดแถวบริเวณแนวต้าน หนึ่งพันสี่ร้อย จุดถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปด จุดอยู่นะครับส่วนด้านล่างเนี่ยเวลามีปรับย่อลงมาเนี่ยแถวๆต่ำกว่า
ค่ะ
หนึ่งสามเก้าศูนย์ หนึ่งสามแปดศูนย์ แถวนี้เนี่ยก็จะเป็นจังหวะของการทยอยเข้าไปรับได้นะฮะหุ้นที่อยู่ในธีมท่องเที่ยวเนี่ยจะสังเกตว่าช่วง สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ดีดขึ้นมารับตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เห็นสัญญาณการฟื้นตัวชัดเจนนะครับก็ไม่มีจังหวะที่เราจะต้องเร่งรีบในการเข้าไปซื้อหุ้นนะคะดึงจังหวะตอนช่วงถอยตัวหลักเนี่ยยังเป็นตัว
ครับ
ไอ โอ ที อยู่ส่วนในกลุ่มพวกค้าปลีกเนี่ย ราคาหุ้นก็พักมาช่วงใหญ่ๆแล้วเราคิดว่าตัว ซี พี Extra ก็อยู่ในข่ายที่ที่น่าสนใจในเชิง valuation นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ครับ
ถ้าจังหวะที่ตลาดเซเซก็ดูหุ้นพวกลักษณะเหล่านี้ครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครับคุณพิชัยครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับแนะนำเป็นตัว ซี พี Extra นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมไปดูกันที่หุ้นที่เข้าเทรดในตลาดหลักทรัพย์บ้านเรานะครับทางคุณภากรปิตถวัชชัยกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยพร้อมด้วยศาสตราจารย์พิเศษกิติพงศ์อุรพีพัฒนพงศ์ประธานกรรมการและคุณวินยูชัยวันประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ.ธนาคารไทยเครดิตร่วมพิธีเปิดการซื้อขายวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของบมจ.ธนาคารไทยเครดิตธนาคารพาณิชย์ที่มุ่งเน้นการให้บริการสินเชื่อไมโครไฟแนนซ์และสินเชื่อไมโคร เอส เอ็ม อี สินเชื่อนาโนและไมโครเครดิตเพื่อคนค้าขายนะฮะแก่กลุ่มลูกค้าในประเทศที่มีข้อจำกัดในการเข้าถึงบริการทางการเงินนะครับเข้าเทรดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับด้วยมูลค่าหลักทรัพย์ณราคา ไอ พี โอ สามหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบเก้าจุดสามแปด ล้านบาทด้วยกันใช้ชื่อย่อในการซื้อขายหลักทรัพย์ว่าเครดิตนะครับปิดเทรดวันแรก ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ลดลงไป หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ลงไป ห้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าราคา ไอ พี โอ ที่ ยี่สิบเก้า บาทนะครับมูลค่าซื้อขาย แปดร้อยหกสิบเจ็ด กว่าล้านด้วยกันจากราคาเปิดที่ ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ราคาสูงสุดไปอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ส่วนราคาต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับ
ตลอด สิบเจ็ดปีที่เราได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการธนาคาร ที่
พักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าต่อเนื่องจากตรุษจีนเราจะคุยกันถึงเรื่องของทองคำกันหน่อยทิศทางแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อ
ครับ
แล้วตอนนี้นะคะ มีทางเลือกให้ลงทุนทองได้หลากหลายรูปแบบ เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังคำแนะนำดีๆกันค่ะ
คุณผู้ชมครับทองคำไทยเมื่อวันศุกร์เนี่ยทำนิวไฮเนี่ยนะฮะจากส่วนหนึ่งเรื่องของบาทอ่อนค่าด้วยขณะเดียวกันเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ Set Invest Now ก็เคยมีรายงานที่ออกมาเกี่ยวกับช่วงเทศกาลตรุษจีนว่าทองคำเนี่ยจะคึกคัก มีการให้ผลตอบแทนที่ดีนะฮะเพราะว่าตามภาพของซีซั่นด้วยเทศกาลตรุษจีนด้วยและปีหกเจ็ดนี้ครับมกราคมเนี่ยราคาทองเป็นบวกต่อเนื่องจากสิ้นปีหกหกนะฮะด้วยหลายปัจจัยสนับสนุนนะครับแล้วก็มีการประเมินทิศทางราคาทองคำว่าปีนี้ปีหกเจ็ดเนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นนะครับสภาทองคำโลกรายงานว่ายี่สิบห้าปีย้อนหลังคือปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาผลตอบแทนทองคำเฉลี่ย เก้าจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะครับที่น่าสนใจคือช่วงวิกฤตเศรษฐกิจทองก็ยังให้ผลตอบแทนเป็นบวกนะฮะทีนี้มีทางเลือกในการลงทุนทองคำรูปแบบอื่นๆอย่างเช่นลงทุนในสัญญาซื้อขายทองคำล่วงหน้าในตลาดอนุพันธ์สำหรับคนที่สนใจนะฮะสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องของ
อืม
ที เอฟ เอ็กซ์ Gold นี้ได้ผ่านทาง เอ่อ e-learning หลักสูตรรอบรู้ลงทุน
ค่ะ
ที เอฟ อี ซี Gold นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ในการกระจายความเสี่ยงแล้วก็หาโอกาสในการสร้างผลกำไรสร้างผลตอบแทนได้นะฮะ
ค่ะเข้าไปศึกษาทำความเข้าใจกันหน่อยใครที่อยากจะลงทุนต้องมีความรู้ก่อนนะ
ครับ
นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เรามาพูดคุยกันแล้วทิศทางราคาทองคำหลังจากนี้จะเป็นยังไงประเมินกันนะคะกับทางคุณหมอกฤชรัตน์ หิรัญยศิริค่ะประธานกลุ่มบริษัท MTS Gold แม่ทองสุกนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ซิงเกียร์อยู่
ครับ
นิโกชัยนะครับ
แนวโน้มราคาทองคำ
ค่ะ
ครับแนวโน้มราคาทองคำหลังจากที่ตรุษจีนบ้านเราเนี่ยนิวไฮทิศทางมีจะยังเป็นยังไงต่อครับคุณหมอครับ
เออทองคำตอนนี้ต้องวิเคราะห์เป็นสองประเด็นคือทองคำของตลาดโลกกับทองคำไทย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทองคำของตลาดโลกเนี่ยเรามีหน่วยเป็น ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ซึ่งตอนนี้อยู่บริเวณ สองพันยี่สิบห้า เหรียญ
ค่ะ
ต้องบอกว่าราคาทองของตลาดโลกเนี่ยในช่วงประมาณอีกสองเดือนเนี่ยนะครับมีแนวโน้มเป็น sideway down ค่อนข้างจะเป็นอย่างนั้นคือเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบระหว่าง
อืม
สองพัน ถึง สองพันสี่สิบห้า เหรียญนะครับตามกราฟที่ได้ชม
ค่ะ
สำหรับทองไทยเนี่ยเมื่อวันศุกร์เนี่ยเหมือนกับจะทำไฮใหม่ได้ที่บริเวณ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท สาเหตุหลักที่ทองไทยเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนั้นมาจากเรื่องของเงินบาท
ครับ
ที่อ่อนค่าลงอย่างรวดเร็วจากต้นปี
ค่ะ
อยู่ที่ สิบห้าบาทเก้าสิบ
ค่ะ
สตางค์เมื่อวันศุกร์ก็เลยทำให้ราคาทองไทยเนี่ยเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นขาขึ้นอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับดังนั้นทองของตลาดโลกก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในกรอบที่ยังไปไม่ได้ไกลเนื่องจากเฟดเนี่ยยังมีนโยบายในการทรงออกดอกเบี้ยในอัตราที่สูงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตลาดคาดว่าเฟดเนี่ยกว่าจะลดดอกเบี้ยได้เนี่ยคงประมาณเดือนห้าหรือเดือนหกของปีนี้นะครับซึ่งยืดออกไปจากที่เดิมคาดว่าจะลดเดือนมีนาคมนะครับ
อืม ค่ะ
ดังนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือราคาทองของตลาดโลกนั้นเนี่ยน่าจะสามารถปรับขึ้นได้หลังจากเดือนสี่เป็นต้นไปนะครับในช่วงเดือนสองถึงเดือนสี่เนี่ยน่าจะเป็นกรอบที่เคลื่อนไหวไปในทิศทางไซด์เวย์ก่อนสักระยะหนึ่งครับ
ครับ อืมนะนะฮะปัญหาภูมิรัฐศาสตร์มีผลกับกับเรื่องของทองยังไงบ้างครับรวมทั้งอยากให้แนะนำคุณผู้ชมหน่อยฮะกับการลงทุนในช่วงนี้ลงทุนแบบไหนอาจจะเป็น
อืม
ตัวทองแท่งตามแบบที่เราเคยลงทุนปกติก็ดีหรือ ที เอฟ อี ซี หรือว่าออนไลน์ก็ดี ปรับกลยุทธ์การลงทุนยังไงช่วงนี้ด้วยครับคุณหมอครับ
ครับสำหรับภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยที่เกิดสงครามรัสเซียยูเครนและก็สงครามอิสราเอลฮามาสเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงต้นเนี่ยอาทิตย์แรกที่มีสงครามเนี่ยก็จะมีผลโดยตรงต่อราคาทองคำในทิศทางขาขึ้นแต่หลังจากผ่านระยะเวลาไปมากกว่าหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยนะครับตลาดเห็นว่าราคาทองคำเนี่ย ไม่ได้ไปไหนหรือไม่ได้ตอบรับกับภาวะสงครามเท่าไหร่
ค่ะ
เนื่องจากเรื่องการสงครามหรือภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยไม่ได้ลามไปสู่สหรัฐอเมริกาหรือไม่ได้ลามเข้าสู่ภาวะการเงินที่ทำให้ดอลลาร์ขึ้นหรือลง
อืม ครับ
นะครับดังนั้นกล่าวโดยสรุปณขณะนี้เราจะเห็นได้ว่าหลายๆครั้งที่ยังมีข่าวเรื่องสงครามหรือการสู้รบกันในทะเลแดงหรือในบริเวณทั้งอิสราเอลเนี่ยก็ยังเห็นได้ว่าราคาทองคำไม่ได้ตอบรับ
ครับ
อืม
สำหรับการลงทุนในทองคำตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีสองรูปแบบหลักๆนะครับที่เราเรียกว่าเป็นการออมทองคำนะฮะผ่านระบบดิจิทัลออนไลน์ซึ่งถือว่าประเทศไทยเนี่ยมีรูปแบบของการออมที่เรียกว่าดีและโดดเด่นที่สุดในระดับโลกทีเดียว
ครับ
การออมทองคำณขณะนี้เนี่ยนักลงทุนหรือผู้ผู้สะสมเงินดีกว่านะครับการออมไม่ใช่การลงทุนจะแตกต่างกันนะครับตอนนี้ทองคำเนี่ยสามารถออมก็ได้จะลงทุนก็ได้นะครับ
ค่ะ
กลับมาในเรื่องของการออมก่อนซึ่งจะมีความปลอดภัยหรือมีความเสี่ยงต่ำนั่นก็คือการออมผ่านทางแอปต่างๆ
ฮะ ฮะ อ่า
ที่บริษัทค้าทองมีเช่นแอปเป๋าตังนะ
ครับ
ค่ะ
ครับอยู่ใน Go Wallet นะครับหรือแอปที่มีการออมทองคำโดยตรงของ
ครับ
เอ็ม ที เอส Gold ที่เราเรียกว่า
อืม
เอ็ม จี บี นะฮะ
ค่ะ
เอ็ม แอนจี
ครับ
Gold และ B-Boy นะครับ
อ๋อ
ตรงนี้ใช้เงินขั้นต่ำเพียงหนึ่งร้อยบาทโดย
ครับ
ค่ะ
ประมาณนะครับแต่ถ้าเป็นแอปเป๋าตังเนี่ยใช้เงินขั้นต่ำประมาณ
อ่า
สามพันห้าร้อย บาทนะฮะก็จะ
ค่ะ
อืม
ได้รับทองคำเช่นเดียวกันทั้งคู่
ค่ะ
ครับ
ทั้งสองระบบนี้สามารถออมทองคำได้
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้า วัน
ครับอ่า
โอ้เป็นจุด
เรียกว่า
สะดวก
เด่น
ออมผ่านระบบมือถือ
สะดวก อ่
ค่ะ
นะครับซึ่งจะสามารถสะดวกสบายมากครับ
า ฮะ ครับครับ
นอกจากนั้นเนี่ยก็มีเรื่องของการลงทุน การลงทุนเนี่ยผ่านตลาด
ครับครับ
Exchange บ้านเราที่เรียกว่าตลาด ที เอฟ อี เอ็กซ์
ฮะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ผ่านระบบ Gold Future หรือ Gold D นะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ ก็เรียกว่านักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยที่อยากหาเครื่องมือทางการเงินที่ช่วยเพิ่มศักยภาพในการ
ค่ะ
ครับ
ลงทุนเนี่ยบ้านเราก็มี ที เอฟ อี เอ็กซ์ซึ่ง
อ่า
ผ่าน เอ่อ Gold Future นะครับซึ่งการ
ครับ
อืม
ลงทุนเนี่ยได้รับความนิยมสูงมากครับก็
ครับ
ค่ะ
ขอให้มาศึกษา
อืม
ได้ครับ
ได้เลยค่ะ
ครับ
คุณหมอเดี๋ยวมีโอกาสจะคุยเจาะลึกเพิ่มเติมกันในครั้งหน้ากับเรื่องของ ที เฟกซ์ อีกด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับคุณหมอครับ
ยินดีครับ โชคดี
คร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับคุณหมอกฤชรัตน์
ะ ค่ะ
หิรัญยศิริ ประธานกลุ่มบริษัท MTS Gold แม่ทองสุกนะครับ วันนี้หมดเวลาของนาทีลงทุน
ค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปพร้อมกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ